Wow. Okay. Yeah.
เรียบร้อย อืม
ค่าตัง
จักจั่นได้ไร
คนให้ขวด
แป๊บว้า
โอ้ยอะไรครับ
โอ้ย <laughs> จะดีเรื่องจะฝีมือวะ นี่จักจั่นพี่น้อง ก็เบิ้ง ภาพสองภาพสอง ตึ๊บนี่ เอาไปหานายพรานกันบ้าน สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง คือเก่าครับผมมือนี้มาหาจั๊กจั่นก่อนพี่น้อง หาจั๊กจั่นไปก่อยกินก่อนจักบาทนี่จะได้ร้ายมันได้มัน เหมือนเดิมมากับพระเอก คนหมาน
เราเนี่ยเป็นอย่างไรเด้
<laughs> อันนี้เป็นอุปกรณ์
เห็นทุกวัน
ติดจั๊กจั่นพี่น้อง ไม้ ไม้ไผ่ ข้อเบามือที่ยาวๆแน่
คุณหัวหู
หลายแห้งแต่แห้งบ่เห็น <laughs> แห้งบ่เห็นเลย
เนี่ยเป็นอย่างนี้บ่
ไป
Nope.
เรียบร้อย
มีทั้งสอง อยู่ห้องเพิ่งอยู่ ที่ได้บ่อน
Wow. Okay. Yeah.
เรียบร้อย
ออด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 
อีกหนึ่งตัวพี่น้อง นี่จั๊กจั่นตัวจั๊กจั่น
อมจักหน่อย
มื้อนี้ส่งจะมานพี่น้องจั๊กจั่นติดง่าย คือคนเมื่ออาชีพก็บ่หูนี่ <laughs> เอาแล้วเอาแล้ว ตึ๊บ
อากาศสอง
เอาภาพสองมาดิ
โอ้ยอะไรกัน ตัวไม้ตัวไม้ โอ้ยไหวก็โต
โลภโลภ จะสู้อะไรเลยใช้สู้นะใช่ไหม ตัวจั๊กจั่น นี่เนาะ อืม
ค่าตัง
จั๊กจั่นได้ไร
คนในขวด อีกอีก ดู นี่
เรียบร้อยหมานพี่น้องหมานมื้อนี้ ทั้งหมานทั้งฝีมือ เสียงเครื่องบิน ใช้เครื่องบิน แป๊บว้า แม่นอย่างกระจับวางพี่น้อง
ขวด
เสียงคอปเตอร์ ที่คอปเตอร์มา ติดติดอยู่ข้างข้างหน้าเลยพี่น้องข้างเคียง พูดคอปเตอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยอะไรสับ
โอ้ย <laughs>
เจ็ด
เรียบร้อย ปึ๊บ
ครับ
เจ็ด
นี่ขึ้นมา ตัดไปป่วยอย่างนี้
เฮ้ย เรื่องพี่น้องพี่น้องมึงตัวนี้ จะดีเรื่องจะฝีมือวะ นี่จั๊กจั่นพี่น้อง
คิดอะคิดอะ
ปั๊บเรียบร้อย แม่นยังกระจับว่าง เต็มของก็พ่อพี่น้องมันนี่ ติดมันนี่ได้โลแล้วล่ะระยะทาง ได้โลแล้ว แถวนี้มี ปลาแถวนี้ว่ามีนี่
คิดว่าจะเด็ก
หูอื้อวะล่ะ ห้องเป็นบนอยู่ ปลาพี่น้อง อู้ เรียบร้อย มาพี่น้องมันนี่
ปลาขี้โอน
อันใส่ตังพี่น้อง ใครเคยติดนะจะจะหูดี ตังจากยางใหม่
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เรียบร้อย ตังเขาดีจริงๆผาบสองผาบสองสู้เบิ้ง ผาบสองผาบสอง ตึ๊บนี่ ผาบสามเลยบ่
ใช่ล่ะ นี่ตัวที่สาม
ใช่ละ บ่เห็น
ที่ตัวที่สามเลย ที่เฮียละ
อ่ะใหม่เก็บก่อนเก็บก่อน เฮียอะไรพี่น้อง
ตั้งอยู่ไหว
อืม จักรจันทร์เลไล
โอ้โห
โอบตัง บ่เป็นเงินนี่พี่น้องตังนี่
เหนียวปันตัง
เป็นเป็นกาว
เหนียวปันเหนียวปันตังเนี่ยเขาเรียกว่าเหนียวปันตัง
นั่นอยู่ บ่เห็น นี่
มันจะยาวฝงมา
แนวตำหนา นี่มันห้องอยู่ประวังลำแทน นั่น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  เตียวอยู่ไหนแห้งนั่นนั่นนั่น นั่นนั่น เออ
อ่ะกินเด้อ
ใช่ละค่าแนมกล่องใช่ละ เฮ้ยนี่
อ้าว มือกล่องติดแล้วบ้างวะเนี่ย
เรื่องมาจานติด ไม่เสียนแหละ
มือกล่องติดแล้วมือกล่องติดแล้ว
เออน้ำ
โอ้ย โอ้ย เร่งหลาย
ใช่ละ
หนีแล้วโอ้เห็นแล้ว โอ้ย มือกล่องติดเด็กตัวดึง
เท่าไหร่เท่าไหร่
เสิร์ฟกันสองเลยนะ นี่ก็สามตัวสามตัวเอาตัวสองก้อนนี่ ตัวสองนี่ก้อนนี่ก็คือคือสองเลย
อ่ะสองพี่น้องจักหมานบ่หมาน โตพี่น้อง เอา โอ้ย พลาดนี่พลาด เลี้ยว ฝุ่นๆได้ดิ เรียบร้อย นี่ร้านไม่มอตาได้แน่โอ้ยนี่พ่อพ่อเลยงามใหม่ไปน้อยหนึ่ง เรียบลงมาจาก มันหูโตตัวนี้มันจะคอยห่องลดเสียงลง นี่ จั๊กจั่นพี่น้อง พอเด็กคน <laughs> อ่า ก้อยเส้นมดแดงโอ้แมน ก้อยเส้นม่วงพี่น้อง นี่ก้อยเส้นม่วงพอดี ติดตังขนาดเลย นี่พี่น้อง เห็ดสุกเรียบร้อยพี่น้อง ต้มเอายางมันออก อืม สวยๆพี่น้อง
นี่ก็ก้อยเป็นโตบ่นี่
สียังอย่างเลยตัวนี้
เห็นบ่เห็นหูจ้ะ
อืม เอานี่ก่อนนะ
ย้ำน้อยหนึ่ง
เออน้องก้อยร้ายกว่าหัน
หืม
ตัวนั้นก้อยร้ายกว่าหัน เต็มจานผู้รู้เลย
มันก็พอแล้ว เอาเต็มจานค่ะขอโทษ
พี่น้อง เฮ็ดแบบบ้านๆพี่น้อง วิธีบ้านเฮา ใส่ม่วง ยำหมกม่วงไว้เรียบร้อย ฝีมือคุณแม่ พริก นิดนึง น้ำปลา ตามด้วยมะม่วง เด็ดพี่น้อง ก้อยจั๊กจั่น
เอาซีมมา
ไหน มันครับ
นัวบ่
อืม เอา เวลาบาด
น้องบ่ได้ทาสูง
เรียบร้อยพี่น้อง เอาไปหานายพรานก่อนบาด นายพรานจั๊กจั่น ผู้ นั่งอยู่ผู้ มาแล้วมาแล้ว หัวจั๊กจั่น อ่ะ ถือ
อืม
เอาเขา
อืม อืม
เป็นไง
พักกระโดน
อ่ะที่เด็ด ว้าว ยุบยุบ พักกระโดนก็มี อืม อืม มันครับ มันมัน มัน รวด
ทุกอย่าง
อืม งั้นจนปวดข้อ มาเด้อพี่น้องเสียงกัน เสียงอย่างนี้เหรอ เออพี่น้อง ผู้ใดที่เขามาเบิ่งกะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ช่องเล็กๆช่องหยุน Channel นั่นไม่เด้อพี่น้อง
เพื่อถ้าไปกินนี่
ก่อยกินโน่น
เออถ้ากินก่อนกินนอน
อืม ไปหาก่อน ขอบคุณนายเด้อพี่น้อง
กินน้ำ กินน้ำก็ขอบคุณด้วย
<laughs> ไอ้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ช่องหยุน Channel ช่องเล็กน้ำเด้อพี่น้อง ขอบคุณครับ